ความพยายามอยู่ที่ไหน
พยายามเอา
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ให้อยู่แนะนำตัวได้เนี่ย
อยู่เนื้อนำตัว
ให้แนะนำตัว
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่
ที่นั่น
โอเค น้ำมา
น้ำมา
น้ำมาอะไร
น้ำปลา
น้ำปลามา
น้ำปลาในหลัง
น้ำลด
หยุด
น้ำลดหยุด เห็นช้างขี้
ขี้ออก
ขี้ออกตำน้ำพริก
เสพน้ำมักพิษ
ใส่น้ำบักพริก เข็นครก
เห็นครกขึ้นยอแล้วปะวะ
ยอหรือเปล่าวะ คางคก
ข้าวจะไปหาคก ขึ้นยอ
ช้างตายทั้งตัว
ช้างตายทั้งตัว ก็จะ ยากนะภารกิจเนี่ย
ขี่ช้างจับอะไร ขี่ช้างต้องจับอะไร
จับตัวเฮิง
จับอะไรล่ะ
ปีนขึ้นไป
แล้วก็จับขี่ช้างจับ
ที่ช้างจับ
จับอะไร
เดี๋ยวให้ช้างตีแล้วก็วิ่งเลย
แล้วแต่นะ ก็สู้ต่อไปพัฒนาให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับลาไปก่อนวันนี้สวัสดีร้อนเนาะ
รออยู่
สวัสดีครับ